ไปซื้อมาแต่ก่อนอันร้อยเอ็ด
พี่นางลงแล้วบ่ อ่ะพี่น้องครับบรรยากาศ ลูกสาวมาแล้วครับ สวัสดีครับ อากาศหนาวๆครับพี่น้อง ตุ่มผ้าห่มอย่างเดียวเนาะไผกระไรเนาะ โลกไสอ่ะ โอ้โห ติดถนนนี่เอง
หนาวบ่
หนาว
หนาวเฉย เน็ตดีบ่
ภูได้อยู่
คูเหรอ
สวัสดีครับเตง
ขออนุญาตเลยเด้อ
จ้า ตัดวันนี้ พรุ่งนี้จะไปธุระ
ที่ไหนมา
นี่ไง
โอ้พ่อตัดร้านนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่
พี่มาถ่ายรูปให้หน่อย
กิน กินอร่อย
หรือแหละต้องใส่
เดี๋ยวความมันต้องปีกอย่างเดียวเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจบีบ่หนาวสิ
เนี่ยก็จะ
บ่หนาวสิ
หนาวบีเพิ่งลงรถมาพอดีบอกคุณต้องเสือมาเลยนะ
เปิดกับแม่สิกลับแล้วน้องเราแม่ไม่ได้อยู่ แม่สิกลับ
ละนองละยองละ ละนองละยองละยา ละนอง
โอ้รถอยู่ก็ไกล
ละนองละยองละยา พลังเงียบศรีราชา
ขอบคุณค่ะ
พลังเงียบการใช้
เงียบอีหลีโอ้มันจิลงมันจิลงขาไม่ดี ขาไม่ดี พรุ่งนี้พ่อไม่ได้ไปเลย ไปเอารถไปเอารถ รถตู้ แมน
ไปน้ำ
ไปที่ล่ะ ฮะ
ลาผมเมืองงานสุรินทร์แล้ว
พ่ออย่าง
ลาไปน้
พ่ออย่างบอกพ่อ
พลังเงียบศรีราชา
เสียไปขายปะ
แล้วก็
ำลาไปน้ำ
เอาใส่รถเข็นออก
ไปโดมเลย ไปโดมก่อนละจังไป แต่ว่าขอนแก่น เออ
พลังเงียบศรีราชา
เงียบศรีราชา
จำใจกันด้วยจ้าพี่น้อง
พลังเงียบศรีราชา
มา ครับ ครับ โอ้
อุ้ยเห็นบ่ข่อยตัดแล้วมันต้องมีคนตัดนำตลอด
เนี่ย เออ เขาจะตัดมื้อนี้จิ
แม่น
เต้นไปน่ะ เอาว่าแม่นเต้นบ่แล้วประมาณที่จ้ะ
เอาพี่โจมาบอกเลย
รับเชิญมันมีงานต่อนะครับผม
โอ
ขึ้นไปแล้วรับผมเฝ้าครับ
้
รับเชิญมันเฝ้าครับผมต้องขึ้นมันมาแล้วครับรับรางวัลกลับไปแล้ว
บ่แม่นรถสิมา
คือจะช็อตฟิวแขวงขนาดนั้น
บอลว่าบ่รู้เรื่องแม่จักอีหยังเลยแต่ฟังธรรมดาก็บ่รู้เรื่องแล้วนะ
รับเชิญมันมาแล้วแล้วมันก็ไปแล้วมันเฝ้าไปนะฟ้ามาฟ้าไป
โอ้เรามาแล้วมันบอก
บอขึ้นบ้านนะ
โอ้
เดียดดัก
งง
อยู่มาอย่างชีวิต
ธรรมดายังก็รู้
แม่มีพี่หมอนได้ไอพี่หมอนพ่อได้ไหมได้ยินเสียงอิงเนี่ยพ่อโดนอยู่นู่นไงเมื่อกี้เนี้ย พ่อนอน
ไม่ได้เป็นแบบเงียบๆเหงาๆจังเลย แต่ว่าเพิ่นขายบัตรแข็งได้ละ5-6,000 ใบละ
ครับ
แล้วบ่โฆษณาได้
อืม
เป็นยังไงนั่นมาได้คนเอ้ยผู้ไปอยู่ทางบ้านทางไกลทางซอง แลนสนานวันไหวได้อพี่น้อง
ใครเนี่ยใครเนี่ยแล้วไปร้านอาหารได้แล้ว
โอ้ยไปเต้นเต้นยังไงให้เขาตี เต้นยังไงเขาตี ลานเรายุ่น
มันโดดกับพ่อเด้อพี่แป๋วอย่าว่าก็มันโดดออก
อลิสไปใส่นออลิสนออลิสเพิ่น acting ไหม
ใส่ขาเขานั่นด้วยได้พอเนี่ย
ฮะ
ใส่กางเกงแบบ
เหรอ
ยุค90นะ
สีแดงเลยเหรออลิสแต่งตัวเท่มากเลยวันนี้
เหรอ มา
อลิสอลิส ลิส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  แลนแลนแลนคือตุ๊กตาเนี่ยนะ
เอามาเนี่ย
โอ้น่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครแต่งเกงให้ โอ้เฮ้ยเต้นหน่อยเต้นก่อนเต้นก่อนคุณอ่ะ เต้นก่อน
แสงเกงอะไรอ่ะ
วันนี้หุ่นดีมากเลย
มาแต่เว้นเนี่ยบ่ได้มาหาลูกสาว อีแม่นถือเลขถือแค่เล็กแค่น้อย
ว้า
ซื้อ สวัสดีจ้า
ครับ อุ้ยอุ้ยอ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย หอบความฝันเลย
เบิ่งทาแรงคนเนี่ยเปียง
ได้ครับ เราทีละคนเลย คนละหลาย
บายบ่ได้ค่ะหนูหิวเหี้ยงเลย
น่ายกมาเป็นไปจากสวัสดิ์ไปเด้อไปเด้อว่าเด้อ อีแม่มันหมาอีกนี่เด้อ รูปหลังอีแม่จะบาด
โอ้ย
รูปโลดรูปโลดก็ลาบรูปให้แม่นะ
เกาหลังเลย
เกาหลังเกาหลัง
เกาหลังเกาหลัง
โอ้ยจับ
เกาหลัง
จับมือนะ
เออว่าเป็นหยัง
จับได้ไหมคะจับมือ
จับจับหมันนะท่าน
จับหมันมาแม่
หมัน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 
โอ้ยกล่องมาแม่
ว่าอยู่ไกลๆมาตะเวนบ่เนาะ
จังหวะ ตะกี้เฮ็ดตะเวน
เอาร้องเพลงให้ลงไปนะเนาะหอบเอาความฝันเร็ว มาจบอยู่หลังเฮ้ยเฮ้ย เหมือนฟ้าบันดาล
สมมาตะเวนอยู่ตัวสมอยากมาอยู่เขาเลี้ยงมาพากันกิน
มันหลายก็สิไปหามาใส่กันละวะเก่งไหมเนาะ
สมมันบ่ได้กินคันกินข้าวแลงอยู่
โพแดงแสลงใจ หัว
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ